เจ้าคุณว.วชิรเมธีทบทวนความเป็นแม่ หน้าที่แม่ที่ดี5ประการ พระเมธีวชิโรดมหรือว.วชิรเมธี ผอ.ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน จังหวัดเชียงราย ได้พูดถึงการทบทวนความเป็นแม่เผยพระไตรปิฎก ระบุว่าแม่ รวมถึงพ่อที่ดีควรทำหน้าที่5ประการ 1. ห้ามปรามมิให้ทำความชั่ว 2. สอนให้ตั้งตัวอยู่ในความดี 3. วางรากฐานแห่งชีวิตด้วยการศึกษา 4. ช่วยพิจารณาเมื่อลูกจะมีคู่ชีวิต และ 5. มอบมรดกให้เป็นกรรมสิทธิ์เมื่อถึงเวลาอันควร ท่านว.ได้พูดถึงสถานภาพของความเป็นแม่เป็นสถานภาพอันประเสริฐสูงส่ง โบราณจึงถือคำว่าแม่เป็นหนึ่งในคำศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตของลูก ในพระพุทธศาสนาท่านยกย่องว่าแม่เป็นบุคคลสำคัญ ผู้อุปการต่อลูกมาก เพราะแม่รวมถึงพ่อ ได้ทำบทบาทดังต่อไปนี้ 1. แม่เป็นพระพรหมของลูก เพราะแม่ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรม ประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขา ในยามปกติ แม่มีเมตตาปรารถนาดีต่อลูก ในยามมีปัญหาแม่มีกรุณา ช่วยเหลือลูก ในยามก้าวหน้า แม่มีมุทิตา เพราะยินดีกับลูก ในยามตั้งตัวได้ แม่มีอุเบกขา เป็นกลาง ไม่แทรกแซงชีวิตลูก และ2แม่เป็นอาจารย์คนแรกของลูก เพราะแม่สอนลูกก่อนครูทุกคนในโรงเรียน 3. แม่เป็นครูผู้ควรแก่ของคำนับของลูก เพราะแม่ทำหน้าที่ของตนได้สมบูรณ์ ลูกๆจึงตอบแทน ด้วยข้าวปลาอาหารของมีค่า เครื่องประที่คู่ควรแก่ความเป็นผู้ทรงคุณ 4. แม่เป็นผู้สอนให้รู้จักโลก เพราะแม่ทำให้ลูกเกิดมาในโลกใบนี้ ลูกจึงได้เผชิญกับความสุขความทุกข์ และเหตุการณ์ต่างๆมากมายในชีวิต และข้อที่ 5 แม่เป็นผู้อนุเคราะห์ลูก เพราะแม่ต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อเลี้ยงดูลูกๆให้มีชีวิตรอด ในพระไตรปิฎกท่านระบุชัด แม่รวมถึงพ่อที่ดี ควรทำหน้าที่ด้วยกัน5ประการ นั่นก็คือ 1. ห้ามปรามมิให้ลูกทำความชั่ว ข้อ 2 สอนให้ตั้งตัว อยู่ในความดี ข้อ 3 วางรากฐานแห่งวิถีชีวิตด้วยการศึกษา และ 4 ช่วยชีวิตพิจารณาเมื่อลูกจะมีคู่ชีวิต และข้อที่ 5 มอบมรดกให้เป็นกรรมสิทธิ์เมื่อถึงเวลาอันควร คนเป็นพ่อเป็นแม่ ควรหมั่นถามตัวเองอยู่เสมอ เราได้ทำหน้าที่ของตนเอง ในฐานะพ่อแม่ อย่างที่ควรจะทำแล้วหรือยัง หน้าที่ของบิดามารดาชาวพุทธ พ่อแม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองลูก เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกๆ ให้ปัญญาด้วยปัญญา แก่ลูก พ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ที่ทำความต้องการอย่างอิสระตามใจ ตามอารมณ์และความปรารถนาของตัวเอง พฤติกรรมที่พ่อแม่แสดงออกให้ลูกเห็นรับฟังทุกวัน กระทบต่อจิตใจ และจิตวิญญาณของลูกเป็นอย่างมาก ในมงคล 38 ประการของพระพุทธเจ้า หัวข้อการสงเคราะห์บุตรเป็นสูตรสำเร็จแห่งชีวิต ตามหลักพุทธศาสนากล่าวถึง หน้าที่ของบิดามารดาไว้ว่า ห้ามปรามป้องกันจากความชั่ว ดูแลฝึกอบรมให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นธุระเมื่อถึงคราวจะมีคู่ครองที่สมควร มอบทรัพย์สมบัติให้เมื่อถึงโอกาส ดังนี้พ่อแม่บัวให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องคุ้มครองลูกทั้งร่างกายและจิตใจและจิตวิญญาณ พฤติกรรมของพ่อแม่ต้องเป็นการส่งเสริมจิตใจแรงใจลูก มิใช่ทำร้ายจิตใจลูก การให้ใจสติปัญญา แก่ลูกสามสิ่งนี้สำคัญที่สุด ทางที่พ่อแม่เลือกตัดสินใจเลือก ต้องเป็นทางแห่งศีลธรรม มิฉะนั้นแทนที่พ่อแม่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลูก กลับกลายเป็นการสร้างกรรมให้กับลูก คิดว่าพ้นกรรม กลับสร้างกรรมหนักกว่าเดิม ไม่มีทางหลีกกรรมพ้นอย่างใด การเลี้ยงบุตรธิดาของบิดามารดาชาวพุทธในสังคมปัจจุบัน มีความแตกต่างจากสมัยก่อน เพราะไม่มีสิ่งเร้ามากมาย โดยเฉพาะเด็กสมัยนี้ช่วงวัยรุ่น ซึ่งเป็นช่วงทางโค้งของชีวิต บิดามารดาควรต้องเรียนรู้เข้าใจ ความต้องการและพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่นในยุคสมัยใหม่ คนสมัยใหม่มีหลักเลี้ยงลูก มีทั้งบวกและลบ น้ำเย็นลูกยอก่อไผ่ใส่เตา มาสมัยนี้เห็นว่า ก่อนอื่นบิดามารดาต้องปรับกรอบความคิดเป็นบวกไม่คิดลบ ถ้าลบเกรงจะไปกันใหญ่ หน้าที่บิดามารดามีแนวทางด้วยกัน5ประการ เลี้ยงบุตรธิดา ในภาพรวม โดยสรุปมีดังนี้ ข้อ 1 ความรักเมตตาเอื้ออาทร อดทนพยายามมุ่งมั่น ในการเลี้ยงดูลูก ให้เติบใหญ่มีชีวิตที่ดี พบความสำเร็จในชีวิต ทำหน้าที่บิดามารดาให้สมบูรณ์ที่สุด ข้อที่ 2 ให้การศึกษาสูงสุด ตามฐานะครอบครัว ให้มีค่านิยมความสำเร็จรักความก้าวหน้า ใฝ่หาความรู้เพิ่มเติม สอนให้รู้จักปฏิบัติโดยบูรณาการเรียนรู้ และประสบการณ์ เป็นต้นทุนของชีวิตในอนาคต ข้อ 3 มีความเข้าใจ ตามสมัยและไว้ใจลูก พ่อแม่อย่าเอาแค่ใจตนเอง ควรให้สิทธิเสรีภาพในการตัดสินใจ และอื่นๆแก่ลูกตามควร ภายใต้การกำกับของบิดามารดา และให้รู้จักบริหารเวลาให้เป็นประโยชน์ ข้อที่ 4 อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี มีศีลธรรม รู้จักควบคุมตนเองแยกแยะดีชั่วถูกผิด อะไรควรไม่ควร เป็นต้นแบบอย่างที่ดีแก่ลูก สร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันลูกจากสิ่งเสพติด และสิ่งเร้าต่างๆในสังคม สอนวิธีการดำเนินชีวิตในโลกของความเป็นจริง เป็นประสบการณ์ทางอ้อมให้กับลูก เป็นการเตรียมตัวให้กับชีวิต และข้อที่ 5 สอนให้ลูกรู้จักคุณค่าของเงิน บริหาร และสร้างมูลค่าเพิ่มของเงิน มอบทรัพย์มรดกแล้วแต่ฐานะครอบครัว เมื่อถึงเวลาเป็นรากฐานของชีวิต ในการดำเนินชีวิตสืบไป การเลี้ยงลูกในสภาพสังคมปัจจุบัน ก็เป็นสังคมโซเชียลมีเดียมีสิ่งเร้า สิ่งกระตุ้นมากมาย เป็นการยากมาก คนเป็นบิดามารดา ควรต้องปรับตัว ให้รู้เท่าทันสอดคล้องเข้ากับยุคสมัย เมื่อพูดถึงหน้าที่ของบิดามารดาไปแล้ว มาถึงความกตัญญูกตเวที หน้าที่ของบุตรธิดาชาวพุทธกันบ้าง ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ทำอย่างไรบุตรธิดาจะเป็นลูกแก้วของบิดามารดา มีความรับผิดชอบรักการเรียน มีคุณธรรม พัฒนาตนเชื่อฟังคำสั่งสอน ว่านอนสอนง่ายไม่เอาแต่ใจตน มีความมุมานะสำเร็จในสา เป็นคนดีมีสามารถมีการงาน ครอบครัวอนาคตที่ดียืนหยัด อยู่ได้รอดปากเหี่ยวปากกา ได้ตลอดรอดฝั่งในสังคมบนโลกนี้ สูตรสำเร็จแห่งชีวิตในมงคล 38 ประการ ของพระพุทธเจ้า หัวข้อบำรุงบิดามารดา กล่าวถึงหน้าที่บุตรธิดาที่มีต่อบิดามารดาไว้ว่า พึงให้ความเคารพ และมีความกตัญญู ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ช่วยทำกิจธุระการงาน ดำรงวงศกุล ประพฤติตน ให้มีความเหมาะสมต่อการเป็นทายาท ทำบุญอุทิศให้ยามพ่อแม่ล่วงลับไป ตามหลักพุทธศาสนา สังคมปัจจุบันมีสิ่งเร้าและสิ่งกระตุ้นทางลบมากมาย มีผลต่อเด็กวัยรุ่น เพราะสังคมวัยรุ่นเป็นสังคมเลียนแบบทำตามๆกัน เป็นเหตุให้เกิดปัญหากลุ่มเด็กแว้นแข่งรถ ปัญหาเด็กนักเรียนตีกัน ปัญหาสิ่งเสพติดในหมู่วัยรุ่น ปัญหาอาชญากรรม กรรมทางเพศ ก่อให้เกิดปัญหาความเดือดร้อนและสุขสงบของครอบครัว ปัญหาความปลอดภัยและสงบเรียบร้อยในสังคม และปัญหาความล้มเหลวของเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ บุตรธิดามีหน้าที่ของผู้เป็นบุตรที่มีผลต่อครอบครัว ตนเองและสังคม บุตรที่เป็นวัยรุ่น ต้องปรับกรอบความคิดให้เป็นบวก เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ตนเองในท่ามกลางสิ่งเร้า และกระตุ้นทางลบมากมายในสังคมและโลกโซเชียล โดยยึดหลัก ระมัดระวัง รอบคอบป้องกันปลอดภัย และคุ้มค่า มีความเข้าใจในความปรารถนาดีของบิดามารดา ครูอาจารย์ อย่าเอาแต่ใจตัวเอง ไม่มีใครที่จะปรารถนาดีต่อเรา เท่ากับบิดามารดาที่มีต่ออนาคตของบุตร รู้จักการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในครอบครัว และสงบสันติในสังคม เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ หน้าที่ของบุตรธิดา มีแนวทาง 5 ประการ ในการปฏิบัติตน ในฐานะบุตรที่ดีสรุปมีดังนี้ ข้อ 1 เคารพรักยำเกรงเชื่อฟังปฏิบัติ ตามคำสอนของบิดามารดา ครูอาจารย์ เพราะทุกคนมีความปรารถนาดีต่อเรา ตอบแทนบิดามารดายามแก่ชรา ที่ท่านเลี้ยงเรามาตามฐานะ มีความรับผิดชอบต่อตัวเองและครอบครัว ช่วยเป็นธุระการงานในบ้านให้บิดามารดา ขยันบากเพียร อดทนอดกลั้น ควบคุมตน มุ่งมั่นสร้างตัวเองให้มีความสำเร็จในการศึกษาการงานและครอบครัว จงทำหน้าที่ต่อตนเองและครอบครัวให้ดีที่สุด ราวของคนโบราณว่า เราไปอยู่สุข สนุกบ้านคนอื่น แต่กลับสู้ทุกข์ที่บ้านเราไม่ได้ ความหมาย แม้บ้านเราจะทุกข์ยากปานใด ก็ยังสุขกว่าไปสุขที่บ้านคนอื่น เพราะไม่ใช่บ้านของเรา เขาสอนให้คนรักบ้านรักครอบครัว ข้อ 2 ตั้งใจอุตสาหะ มานะบากบั่นเล่าเรียนศึกษาให้สำเร็จ ตามแรงจูงใจและเป้าหมายชีวิต มีค่านิยมความสำเร็จ รักความก้าวหน้า ใฝ่หาความรู้เพิ่มเติม สร้างโอกาสความสำเร็จ มีเป้าหมาย และแผนปฏิบัติในการดำเนินชีวิต แนวทางปฏิบัติโดยบูรณาการ หลักการและประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต มีกรอบความคิดบวก ความคิดสร้างสรรค์ ความมีเหตุผล ไม่ใช่เป็นเหตุผลที่เข้าข้างตน เพื่อสนับสนุนความขี้เกียจไม่ตั้งใจเรียน ต้องตั้งใจเรียนให้ได้เกรดเฉลี่ย ระดับ 3 ขึ้นไป เพราะเป็นที่ยอมรับในสังคมไทย รู้จักแบ่งเวลาระหว่างการเรียนและการงานกับสันทนาการ และใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่าปล่อยเวลาให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะการศึกษาเป็นต้นทุนของชีวิตที่ดี ข้อที่ 3 มีความเข้าใจความรัก ปรารถนาดีของพ่อแม่ เข้าใจสังคม ผู้เป็นลูกอย่าเอาแค่ใจตนเอง ให้คิดถึงจิตใจพ่อแม่ให้มาก มีความรับผิดชอบต่อตนเองครอบครัว อย่าทำตัวให้เป็นภาระ สร้างความเดือดร้อนให้แก่ครอบครัวและสังคม อย่ามัวเพลิดเพลินกับการสังสรรค์กับเพื่อนฝูง จนลืมหน้าที่ความรับผิดชอบของตน ในการเตรียมตัวเพื่อการศึกษาให้ดีที่สุด มุ่งพัฒนาตนทุกด้าน เพื่อให้ประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ในอาชีพการงานต่อไป และข้อที่ 4 รู้จักข่มใจ อดทน ถ่อมตัว อดกลั้น และควบคุมตนเอง ต่อการทำสิ่งไม่เหมาะสมไม่ถูกไม่ควร ประพฤติตนเป็นคนดี มีศีลธรรมและแนวทางปฏิบัติที่ดี รู้จักแยกแยะดีชั่วถูกผิด อะไรควรไม่ควร ตัดสินใจเลือกที่ถูกต้องดีที่สุด สร้างภูมิคุ้มกันแก่ตนเอง เพื่อให้ตัวเองได้รับประโยชน์ รอดพ้น หลีกห่างหลีกหนีจากความไม่ถูกไม่ดีทั้งปวง สิ่งเสพติด สิ่งเร้า ทางลบในสังคม ชีวิตดำเนินด้วยคุณธรรม อยู่ในโลกของความเป็นจริง ไม่เพ้อฝันเกินไป หาเวลาเรียนรู้ประสบการณ์จากบิดามารดา หรือผู้มีประสบการณ์ เป็นประสบการณ์ทางอ้อมที่ดี ในการเตรียมตัวให้พร้อมกับชีวิตอนาคต ข้อที่ 5 รู้จักคุณค่าของเงิน ไม่มีเงินก็อยู่อย่างลำบากในโลก เพราะทุกอย่างต้องใช้เงินในการซื้อขายแลกเปลี่ยน เป็นมาตรฐาน ไม่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายอย่างประหยัดเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ไม่ใช่ใช้เงินเพราะอยากได้ จะไม่เหลือเงินเป็นหนี้สิน เกิดปัญหาแก่ตนครอบครัว มัธยัสถ์เก็บออมเงิน และบริหารเงินให้เพิ่มรายได้ อย่าใช้เงินเกินตัวและฐานะ อย่าทำตัวเป็นลูกจ้างลูกพรานเงินพ่อแม่ คนฉลาดจะต้องคิดถึงอนาคต สืบสกุลสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้แก่ทรัพย์สิน สร้างชื่อเสียงภาพลักษณ์ที่ดี ความน่าเชื่อถือในสังคม พยายามสร้างความสำเร็จ ให้เป็นเกียรติยศแก่วงตระกูล ในสภาพสังคมปัจจุบัน เป็นสังคมโลกโซเชียลมีเดียที่สิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นมากมาย เป็นการยากมาก เด็กๆในช่วงวัยรุ่น ควรต้องรู้เท่าทันสภาพสังคม รู้จักเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด ที่มีผลต่อความเจริญก้าวหน้าในอนาคต